สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะ เราอยู่เกม Undecember เช่นเคย สำหรับคลิปนี้ Nonnoi จะพามาทำแหวนงบน้อยกันนะครับ แหวนที่เราใช้เนี่ยจะเป็นแหวน stat เนาะบวกสถานะ นะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็ ทำให้มันเป็น ระดับ rare แล้วก็6 op ก่อนนะครับเนาะแหวน stat ดียังไงก็คือ patch นี้เนี่ยเราจะเน้น อยากจะทำ stat ให้ได้ 500 ทุกค่านะครับ เพื่อเอา Zodiac ขยาย damage อย่างละ 5% เนาะ โอเค ตัวพลังอำนาจที่ผมจะใช้เป็นโบไลออนนะครับ จะเห็นว่าเมื่อค่าพละกำลังเนี่ยมากกว่า 500 เราจะได้ขยายความเสียหาย 4% นะ แต่โอกาสที่จะ ได้ option เนี้ยมันยากอยู่ แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่สามารถใช้ Essence Lock Rare ในการเลือกได้ด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าจะสุ่มโดยใช้ Essence สุ่ม rare เนี่ย โอกาสน้อยมาก 0.07% นะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมจะใช้เป็น Essence Alisa นะครับ เนาะอันนี้สามารถล็อกเลือกได้เลย เนาะก่อนที่จะทำเราก็เช็คก่อนว่า อีก3 op หน้าเราเนี่ยอีก2อันเนี่ยจะเป็นอะไรเนาะผมเลือกเป็นความเร็วโจมตีกับ จะเป็นระยะใกล้หรือกายภาพก็ได้นะครับ เนาะตอนนี้เนี่ยสุ่มไปปุ๊บถ้าไม่เจอก็ใช้ตัว Essence หมาป่าในการสุ่มลบ option นะครับ เนาะถ้าลบไปโดน op ขยายความเสียหาย อันนั้นก็พังเนาะก็ต้องวน loop ทำใหม่นะครับ ทำไปเรื่อยๆครับผมใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีเลยนะทำอยู่อย่างนี้นะครับ กว่าที่จะได้เป็นขยาย damage นะครับความเร็วโจมตีแล้วก็ระยะใกล้นะครับ ก็แล้วแต่ดวงครับใช้เวลานิดหนึ่ง แต่บางทีเนี่ยเขาเรียกบทจะมาเนี่ยมันก็มาเลยนะแบบอย่างนี้นะครับตอนได้ก็ยังงงๆอยู่เนาะ ได้ครบเลยครับขยาย damage ความเสียหายระยะใกล้แล้วก็ความเร็วโจมตีนะครับ ทีนี้เราก็ลบ op หลังออกเนาะใช้ Essence ลบหลังนะครับ แล้วก็กด Vesper เนาะทีนี้ tier ยังไม่สวยมากก็กดไปจนกว่าจะพอใจ นะครับได้สัก13 12 13 11อะไรประมาณนี้นะครับอย่างนี้ก็โอเคและได้13 12ทีนี้เราจะไม่ยุ่งกับ op หน้าแล้วเนาะเราจะมานั่งทำ op หลังนะครับ op หลังเนี่ยมีให้สุ่มเลือกได้เยอะครับจะเป็นเอฟเฟกต์ยกระดับก็ได้นะค่าสถานะ critical cri damage cri โจมตีนะครับสถานะพวกพละกำลังว่องไวถ้า tier สูงๆในแผ่นนี้เนี่ยผมคิดว่าใช้ได้หมดเลยนะแล้วอันนี้สุ่มครั้งแรกเท่านั้นครับออกมาเป็นต้านเพลิงความเสียหาย cri tier 12แล้วก็โอกาสตีเบิ้ล tier 12นะอันนี้คือใช้ได้เลยนะไม่ต้องเสียเวลานะครับแต่ทีนี้พลัง ต้านเปลวเพลิงเนี่ย ก็ต้องไปดูว่ามัน craft เป็นอะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆ มีพวกต้านทานธาตุเยอะแล้วนะ ล้นแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เนาะ ก็ขึ้นตำนานกันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน จังหวะนี้ขึ้นตำนาน ได้2ออฟครับ อีกออฟหนึ่งไม่รู้เป็นอะไร ต้านทานธาตุกับ ความอะไรอะ ความเร็วการไล่นะไม่ได้ใช้ดิ อย่างนี้ก็ ถือว่ายังไม่โอเคครับ ผมอยากได้เป็น critical ความเร็วโจมตีนะครับ ค่าสถานะก็ได้นะ ต้านทานธาตุก็พอได้ แต่ควรจะเป็นออฟแถมนะ หลักๆก็คือเน้นความเร็วโจมตี critical นะครับ ความเสียหายกายภาพ 3 อันนี้เนาะ โอกาส 24% ไม่น่ายากนะ ก็ เราทำแหวนมาดีแล้ว ผมไม่อยากจะ ทำแหวนใหม่แล้ว เราก็ ต้องเขาเรียกว่าใช้หมุนกลับนะครับ มาสุ่มกันใหม่ ครั้งนี้ได้ความเร็วการไล่มาครับ แล้วก็ได้เป็น stat ครับ stat 11ถ้าได้สัก stat ได้สัก 15 16 เนี่ยผมจะเอานะ แต่ stat 11 นี่มันขอบล่างเลยนะครับ ก็ยังไม่พอใจครับ กดใหม่ไปครับ พลังต้านทานธาตุครับ หนักกว่าเดิมอีกนะ เอาใหม่ครับ นะ ก็เรียกว่าเริ่มงบเริ่มบานปลายแล้วนะครับ ใช้สูตรออกเข้าใหม่ครับ กดไปครับ เบ๊ะ เกราะฮะ แทบจะหมดอารมณ์เล่นเลยทีเดียว ยังไม่ย่อท้อครับ ไปต่อครับ โคโลโก้ตัวบน กดไป พลังชีวิต แทบจะสู่ขิตครับ ยังครับ ความไม่ยอมแพ้ครับ ความอยากเอาชนะครับผม นะ รูบี้ตอนนี้เหลือ 200 แล้วนะ มานั่งเช็คดูทีครับ เราเกลือเหรอ ค่าสถานะก็ได้ crit damage ก็ได้นะ critical ก็ได้นะ โอกาสประมาณ 30% ครับ คราวนี้มา 2 ออฟ แล้วได้เป็น ความเร็วการไล่กับการสร้าง พลังชีวิตอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ผมเริ่มหมดสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วครับ อันนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของผม และก็ออกมาเป็น คริโจมครับ ตอนนั้นนี่แทบจะกรี๊ดเหนื่อยมากนะครับ สำหรับการขึ้นตำนานแหวนวงนี้นะแล้วทีนี้ก็มาตีพลังอำนาจครับ เอาเป็นความเสียหายกายภาพแบบแฟลตนะ เป็นค่าหน่วยนะครับ ก็ใช้สไปก้าในการตี แล้วก็เราใช้ Essence Serpent ครับ เช็คนิดนึงครับ พลังเปลวเพลิงเราไม่อยากได้ครับ นะ มันอาจจะเป็นค่าแม่นยำ พลังชีวิตมานา แล้วก็เวลาต่อเนื่องของโทเทมนะ ซึ่งพวกนี้เนี่ย craft แล้วดีทั้งคู่นะ ผมเช็คเวลาต่อเนื่องโทเทมมันสามารถเปลี่ยนเป็น effect rune skill ได้อีก โอ้โห รออะไรล่ะครับ จัดไปเลยครับ โอกาส 4 ใน 5 นะ 80% ไม่น่าเกลือครับ จังหวะนี้ และแน่นอนครับ อย่างที่เพื่อนๆคิดไว้ครับ ผมแม่งได้ความเร็วฟื้นฟูก่อนครับ โอ้โห จังหวะนั้นหัวจะปวดนะ ทำยังไงครับ ก็ต้องแก้ปัญหาหน้างานเนาะครับ ก็มาดูว่าคราฟ ความเร็วฟื้นฟูก่อนเนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้างนะ ดีสุดก็คือพลังชีวิตบวก 17% กับเมื่อตีโดนเป้าเนี่ยเลือดบวก 7 นะครับ ก็ได้ทั้งคู่นะ ก้ำกลืนฝืนทนไปครับ ได้ทุกครั้งที่ตีโดนเป้าเนาะ แล้วก็เสริมระดับสูงไปครับนะ ได้เป็นความเร็วฟื้นฟูการแข็ง อย่างนี้ก็ต้องมาลบทิ้งนะครับ เราต้องการ ออฟคราฟที่ใช้ได้จริงทั้ง2อันนะ ก็กลายเป็นขยายความเสียหายกายภาพครับ นี่ตีอยู่นานนะ แต่คัดไฮไลท์มานะครับ ก็โอเคครับ ตีโดนมอนเลือดบวก7 แล้วก็ขยายกายภาพอีก 5.1 นะครับ ขอบล่างแต่ก็ไม่เป็นไร ถัดไปก็เป็นการตีสล็อตเจเวลนะครับ ก็เป็น Content ใหม่ของซีซั่นนี้ครับ ก็ถ้าดีสุดผมว่าช่องดำกับช่องแสงดาวนะ แต่จะหาเจเวลแสงดาวได้หรือเปล่านะครับ แค่เจเวลดำก็หายากแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็ตีไว้ เหลือแค่เจเวล ค่อยไปหาอีกที โอเค ตามนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nonnoi กันด้วยแล้วกันเนาะ ไปจริงๆแล้ว สวัสดีครับ